ขายค่ะขายค่ะอันนี้
หายจ้าหายจ้า10 บาทหนึ่งเลยครับ
อ้าว ขายอะไรครับ
ขายอันนี้อันนี้แพนอยู่ครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้90 บาทครับ
90 บาท
โอเคครับเอาไหนยะ
แล้วนี่เท่าไหร่
50 บาท
50 บาทเลยเหรอ
เอาไปทั้งหมดเลยนะ
อ่ะ50 บาท
50 บาทเอาหมดเลย
นี่เท่าไหร่
ลูกค้าเอาหมดเลยนะ
โอเค
โอเคค่ะ เอาหมด
ไปนะ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายฮะดูตา
ลืมเอาตังค์ไม่ได้แล้วไปแล้ว
ดูตากา
เอาตังค์ก่อน
เอาตาก็มาเลย
บ๊ายบาย ไปแล้ว
ดูตากา
บ๊ายบาย
พ่อดูตากา
บ๊ายบาย ได้ป่าวะ
พ่อดูตากา
ได้ อืมอยากเขาร้อนตอนแรกอ่ะ